นี้คือใครอยาก sample เซตเล็กๆอ่ะแม่
ใช่ เอาไปลอง
เริ่มที่ 1เซต30 ตัวได้เลย870 หรือว่าอยาก เบิ้ลไปเลย3เซตเต็มราวพอดีสวยนะคะเนี่ยให้ดูงานก่อนนะแม่หนูให้ดูงานแบบ2เซตนะแม่นะ
โอ้โห สวยมากตัวนี้
2เซตนะลายเทศกาลงานปักงานอะไรอย่างนี้ลูกค้านะคะคุ้มนะหนูบอกเลยค้าไซส์นะคะพี่เล็กใหญ่ก็คือจะรวมกันไปให้นะแม่นะรวมกันไปให้เลยลูกค้าเนี่ยลายเทศกาล แดงมากแดงน้อยอาจจะ request กันมาได้อยู่นะว่าแบบพี่ขอกระสอบแดงๆขอแพ็คแดงๆหรือแบบพี่ขอแบบรวมสีเลยค่ะ
ขอกระสอบเข้มๆ ดำๆได้
request ได้ เซตละ870 บาทตกตัวประมาณ29บาท
อุ๊ยน้องหมาเหรอ
หมาน้อยเมื่อกี้
น้องหมาขายกันแพงมากเลยนะ หมาแมวอ่ะ
หมาแมวลายพวกลายหน้าหมาหน้าแมวอะไรอย่างเงี้ยแม่แพง
กระสอบบูยังมีอยู่ค่ะ ลูกค้าอยากได้อะไรคะ
บูเป็นอะไรคะพี่สาว
ของเด็กไม่มีเลยนะ ลูกค้าคริสต์มาสวันนี้มีแต่ผู้ใหญ่หมดเลย
ใช่คริสต์มาสเด็กแพงมากบอสคริสต์มาสเด็กเห็นราคาอยู่ประมาณ 8,000 9,000 นะ
ของมันไม่มี
เรามีที่แบบเคยแยกๆไว้ไหมงานเด็ก มีไม่เยอะอะน้อยมากใช่น้อยมากแม่ของเด็กหนูมีน้อยมากเลยพี่สาวรองานอุ้ยนี่แม่มีติดเดทอย่างนี้ด้วยนะแฟนซีอย่างเงี้ย150
น้อยอ่ะมันมีแต่น้อยมาก
100 150ได้เลยตอนเนี้ยราคากำลังดีมากเพราะว่าเดี๋ยวเขาก็มีจัดงานลงร่ำโรงเรียนกันเนาะแม่หางานคริสต์มาสไปใส่กันนะคะลูกค้าค่ะอ่ะ870มีอยู่เท่าไหร่100เซต140 140เซต
141ทำรหัสมาเลยจ้ะ
ราคาไม่รวมค่าจัดส่งนะคะลูกค้า
รหัส CF ค่ะ ขอไข่12ค่ะ
ขอไข่ 12 ค่ะ
ขอไข่ 12ก็คือกองด้านหลังเลยนะ ลูกค้าเนี่ยที่ทำไว้ให้
เนี่ย ทำไว้แล้ว
มีแค่141หมดแล้วก็คือหมดเลย ไม่มีแล้วนะคะ ไม่มีแล้ว
จริงๆข้างหลังเนี่ยจะ